ผีบังบด ผานกเขา ต้อม เด็กหนุ่มอายุสิบแปดปีได้ติดตามพ่อแท้ๆมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้ๆกับผานกเขา เพราะพ่อของเขาแต่งงานใหม่ที่นี่ ทำให้ต้อมต้องย้ายตามพ่อมา ฐานะของเขาค่อนข้างยากจน ต้อมจึงเรียนจบแค่ชั้นม สาม และไม่ได้เรียนต่อทำให้ต้อมต้องหาเลี้ยงตนเองโดยการหาของป่าไปขาย ในครั้งนี้ต้อมได้เดินขึ้นไปยังป่าผานกเขา เพราะคิดว่าน่าจะมีหน่อไม้ให้เขาเก็บเอาไปขาย โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าที่ผานกเขามีลักษณะเป็นภูหิน ทำให้การเดินทางค่อนข้างยากลำบาก แต่ต้อมก็ไม่ย่อท้อเขาเดินขึ้นไปยังผานกเขาเพียงลำพัง ทั้งๆที่ไม่เคยไปมาก่อน โดยเตรียมน้ำและอาหารไปด้วย ภายในภูที่สูงชัน มีแต่โขดหินและต้นไผ่เรียงราย ทำให้เขาได้ขุดหน่อไม้ไปด้วย แต่ก็ยังไม่พอเพราะนอกจากหน่อไม้แล้วต้อมคิดว่าหากเจอของป่าอย่างอื่นที่พอจะนำไปขายก็จะดีกว่านี้ เขาจึงเดินขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อย จึงนั่งพักก่อนที่จะหยิบน้ำมาดื่ม แต่น้ำก็หมดไม่เหลือสักหยด ระหว่างนั้นมีชายใจดีคนหนึ่ง ยื่นกระบอกไม้ไผ่ที่มีน้ำอยู่ในนั้นให้กับต้อม พ่อหนุ่มหิวน้ำใช่ไหม ข้าพอจะมีน้ำอยู่บ้าง ดื่มสิ อ่ะเออขอบคุณครับนะ ต้อมรีบดื่มน้ำอย่างรวดเร็วเพราะกระหาย ชายปริศนามองต้อมด้วยความเอ็นดู น้ำเนี่ยหอมเย็นสดชื่นจังเลยนะครับ ว่าแต่น้ามาหาของป่าเหรอครับ ข้าไม่ได้มาหาของป่าหรอกแต่บ้านข้าอยู่แถวนี้ เอ่อ บนผานกเขามีบ้านคนด้วยเหรอครับ ผมมองไปมีแต่ป่าและหินผาทั้งนั้นน่ะ มีสิแต่เอ็งไม่เห็นมากกว่า ว่าแต่หน่อไม้ที่เอ็งหามาเนี่ยจะขายไหมข้าจะซื้อ น้าจะซื้อหมดนี่เลยเหรอครับ อืม แต่ข้าไม่มีเงินหรอกนะ มีแต่ทองนี่แหละเอ็งเอาไปขายรับรองว่าได้มากกว่าเงินอีก ทันทีที่ต้อมเห็นทองคำก็รับไว้ทันทีด้วยความดีใจ ระหว่างนั้นชายปริศนาได้สอบถามเรื่องราวของต้อม ซึ่งเขาเหมือนกับตัวคนเดียวเพราะพ่อก็ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นัก ต้อมจึงต้องหาเลี้ยงปากท้องตัวเองเพียงลำพัง ทำให้ชายคนนั้นเห็นใจเขามาก ชีวิตมนุษย์ที่เกิดมาลำบากก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเหมือนกับเองสินะ <laughs> ก็ผมเลือกเกิดไม่ได้นี่ครับ แต่เอ็งเลือกที่จะทำความดีได้ เกิดมาเป็นคนทั้งที อย่าให้เสียชาติเกิดล่ะ ครับนะ เอ็งมีอะไรให้ข้าช่วยก็มาหาข้าที่นี่ก็แล้วกัน แต่ข้าขออย่างหนึ่งนะว่า อย่าโกหก เพราะข้าไม่ชอบคนโกหก ต้อมรับปากกับชายปริศนา ถึงแม้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ต้อมก็ดีใจที่อย่างน้อยๆ หากเขามีเรื่องทุกข์ร้อน จะได้มาขอความช่วยเหลือจากชายคนนี้ได้ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ต้อมได้เอาทองไปขายและได้เงินมาก้อนหนึ่ง ซึ่งถือว่ามากอยู่พอสมควร จากชีวิตของเด็กวัยรุ่นที่ยากจน กลับกลายเป็นคนมีเงิน ทำให้ต้อมใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย เพราะคิดว่าหาเงินมาได้ง่ายๆ เพียงแค่เอาหน่อไม้ไปขายให้กับน้าชายเศรษฐีคนนี้ ตัวเขาก็ได้เงินมากกว่าใครๆอยู่แล้ว ทำให้ต้อมไม่ค่อยทำมาหากินเหมือนเมื่อก่อน เขาใช้เงินไปกับการบำรุงบำเรอความสุข จนกระทั่งเงินหมด ต้อมจึงนึกถึงน้าชายใจดี แล้วเขาก็คิดหาทางที่จะเอาของไปขายให้กับน้าชายคนนั้นเหมือนเดิม ต้อมเดินขึ้นไปหาหน่อไม้ที่ผานกเขา และเขาก็ไปหาน้าชายใจดีที่จุดเดิม ตะโกนเรียกอยู่หลายครั้ง น้า น้าอยู่แถวนี้ไหมครับ ไม่นานนัก ชายคนนั้นก็โผล่ออกมา ราวกับล่องหนหายตัวได้ ทำเอาต้อมตกใจไม่น้อย เอ็งมาหาข้ามีอะไรหรือเปล่า เอ่อ พอดีผมหาหน่อไม้ได้ ก็เลยเอามาขายให้น้านะครับ อืม จริงๆที่หมู่บ้านของข้าก็มีของกินเยอะอยู่แล้วนะ เอ่อ น้าช่วยซื้อผมหน่อยเถอะครับ ถือว่าสงสาร เพราะตอนนี้พ่อผมป่วย ผมต้องการเงินไปรักษาพ่อ พ่อป่วยงั้นหรือ ใช่ครับ ตอนนี้พ่อป่วยหนักถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล ได้ ถ้าเอ็งแน่ใจว่าพ่อป่วยจริง ข้าก็จะซื้อให้ ว่าแล้วน้าชายใจดีก็หยิบทองออกมาจากย่ามหลายแท่ง แล้วยื่นให้กับเขา เท่านี้เนี่ยเพียงพอต่อการรักษาตัวของพ่อเอ็งหรือเปล่า เอ่อ ยังไม่พอหรอกครับนะ ต้องใช้จ่ายมาก น้องชายต่างแม่ก็ยังเล็กอยู่ด้วย ตอนนี้พ่อทำงานไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวให้น้องกินนะครับ น้าชายใจดีจึงหยิบเอาทองแท่งให้เขาอีกจำนวนหนึ่ง ทำให้ต้อมยกมือไหว้ขอบคุณ แล้วขอตัวกลับบ้านไป ระหว่างทาง ต้อมรู้สึกอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เดินผิวปากไปเรื่อยๆ เพราะทองที่เขาได้มาครั้งนี้ น่าจะเลี้ยงชีวิตเขาไปได้อีกหลายปี ระหว่างนั้น ต้อมรู้สึกได้กลิ่นเหม็นคล้ายกับกลิ่นอุจจาระ มันโชยออกมาจากย่ามเขาจึงเปิดย่ามดู ก็ถึงกับคลื่นไส้อยากจะอาเจียน เพราะในย่ามมีแต่ก้อนอุจจาระไม่มีทองแม้แต่แท่งเดียว ต้อมทั้งตกใจและเกิดความไม่พอใจที่เขาถูกหลอก จึงย้อนกลับไปที่เดิม ตะโกนเรียกหาชายคนนั้นจนเขาปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้ง นี่น้าหลอกผมทำไมอ่ะดูสิทองที่น้าให้ผมมันไม่ใช่ทองจริง ทันทีที่ต้อมเปิดย่ามให้ชายคนนั้นดูปรากฏว่าก้อนอุจจาระได้หายไปหมดแล้ว ฮะ มันหายไปได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย แต่ถึงยังไง น้าก็หลอกผมอ่ะเพราะทองคำไม่มีอยู่จริง ข้าไม่ได้หลอกเอ็งแต่เอ็งต่างหากที่หลอกข้า เอ็งโกหกว่าพ่อไม่สบายเพราะต้องการอยากได้ทรัพย์สินเงินทองจากข้า แล้วผลจากที่เอ็งพูดไม่จริง สิ่งที่เอ็งได้รับก็ไม่จริงตามไปด้วยยังไงล่ะ เห็นหรือยัง นี่น้าชายรู้เหรอว่าผมโกหก รู้สิ ก็ข้าบอกไปแล้วว่าไม่ชอบคนโกหกแต่เอ็งก็ยังทำนะคือผมขอโทษผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว ต้อมยกมือไหว้ขอโทษ แต่น้าชายใจดีก็ได้เดินหันหลังจากไปโดยไม่ฟังอะไรจากเขาอีกแล้ว ต้อมได้แต่วิ่งตามไปเรื่อยๆจนถึงหมู่บ้านลึกลับที่อยู่ภายในผานกเขา หากแต่หมู่บ้านแห่งนี้ช่างแปลกประหลาด ต้นไม้พืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าในเมืองมนุษย์ ชาวบ้านแต่ละคนหน้าตาก็สวยหล่อผิวพรรณงดงาม ทำเอาต้อมถึงกับตะลึง แต่ที่นี่ดูแปลกๆนะครับมันที่ไหนกันนะ ตรงนี้คือเมืองบางบทเป็นหมู่บ้านที่ข้าอยู่อาศัย เมืองบางบทเอ่อคือเมืองลับแลใช่ไหมนะ อืม งั้นนะก็คือผีบางบทนะสิ น้าชายใจดีได้บอกกับต้อมว่า มนุษย์มักจะเรียกชาวลับแลว่าผีบางบท เพราะซ่อนตัวหายตัวได้ แต่แท้จริงแล้วพวกเขาไม่ใช่ผีเป็นเพียงมนุษย์ในอีกภพภูมิหนึ่งเท่านั้น ซึ่งมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเมืองมนุษย์และมีอายุที่ยืนยาวกว่าเนื่องจากพวกเขารักษาศีลจึงไม่ชอบคนที่ทำผิดศีลโดยเฉพาะคนโกหก ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมน้าชายถึงไม่พอใจที่ผมโกหก ก็เพราะน้าคือชาวบางบทที่รักษาศีลมาตลอดชีวิต ถ้าเอ็งเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนตัวเองสมัย อย่าได้ทำแบบเดิมอีก ผมสำนึกผิดจริงๆที่โกหก เป็นเพราะความโลภที่อยากได้ทองและความมักง่ายของผมเอง น้าจะให้ผมไถ่โทษยังไงก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเอ็งจะรับปากได้ไหมล่ะ ว่าจะหาต้นไผ่มาปลูกที่เมืองบางบทจำนวนหนึ่งร้อยต้น ให้สมกับทองที่ข้าให้เอ็งไป ผมรับปากว่าจะทำตามข้อเสนอของน้าให้ได้ เอ็งห้ามโกหกเป็นครั้งที่สองนะ ถ้าทำอีกเอ็งก็จะทำมาหากินไม่ขึ้นตลอดชีวิต พูดอะไรไปคนก็จะไม่เชื่อถือ ผ่านไปนานหลายเดือน ต้อมหาต้นไผ่มาปลูกได้สำเร็จจนครบหนึ่งร้อยต้น แต่ละต้นต่างออกหน่อเป็นหน่อไม้ให้คนเมืองบางบทได้กิน หลังจากนั้นต้อมก็เดินทางกลับบ้านอย่างสบายใจ เพราะเขาทำตามที่พูดไว้จนสำเร็จแล้ว ระหว่างทางอยู่ๆต้อมก็รู้สึกว่าย่ามที่เขาสะพายนั้นมันหนักขึ้นอย่างน่าประหลาด เขาจึงถอดย่ามออกแล้วเปิดดู พบว่ามีทองแท่งอยู่ในย่ามนี้จนเต็ม ต้อมตกใจมาก เขาเชื่อว่าทองคำเหล่านี้ คือทองคำที่น้าชายใจดีให้มา เมื่อเขาทำตามที่พูดไว้ได้สำเร็จ จากการปลูกต้นไผ่ ทองแท่งพวกนี้ก็กลับคืนมาให้กับเขา แม้ว่าต้อมจะดีใจที่เขากลับมาร่ำรวยอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่โลภเหมือนอย่างเคย เขาได้แบ่งเอาทองส่วนหนึ่งไปขาย เพื่อนำมาซื้อที่ดินผืนเล็กๆ แล้วนำเงินไปซื้อต้นไผ่และผลไม้ชนิดต่างๆ มาปลูกจนเต็มพื้นที่ พร้อมประกาศให้ชาวบ้านมาขุดหน่อไม้และเก็บผลไม้ไปกินฟรีๆ โดยไม่คิดเงิน มันยิ่งทำให้ต้อมรู้สึกปลื้มปิติและอิ่มเอมใจเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อเขาได้มาแล้ว ก็แบ่งปันเป็นทานกลับไปให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ระหว่างที่ต้อมกำลังยืนอยู่ที่สวนของเขาด้วยความภาคภูมิใจ อยู่ๆก็ปรากฏชายคนหนึ่งยืนยิ้มอยู่ไกลๆ ต้อมจำได้ดีว่าคือน้าชายใจดีแห่งเมืองบางบท เขาจึงเดินไปหา ผมขอบคุณในความเมตตาของน้าชายที่ใจดีให้ทองคำผมมาเยอะเหลือเกิน ผมก็เลยนำไปทำให้เป็นทานแก่คนอื่นๆต่อ ข้าก็ดีใจที่เอ็งทำตามที่พูด ไม่เป็นคนโกหกหลอกลวงอีกต่อไป ขอให้เอ็งรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะ แล้วชีวิตของเอ็งจะเจริญรุ่งเรือง ข้าขออนุโมทนาให้กับการให้ทานของเอ็งด้วย สาธุ น้าชายใจดียิ้มให้ แล้วค่อยๆเดินจากไป พร้อมๆกับร่างที่เลือนลาง และหายไปในที่สุด ถ้าคุณเป็นต้อม คุณจะนำทองไปทำอะไร แล้วคุณเชื่อหรือไม่ว่า ชาวบ้านเมืองบังบดนั้นมีอยู่จริง มีใครเคยได้ฟังตำนานอะไรเกี่ยวกับเมืองลับแล มาเล่าสู่กันฟังที่ใต้ Comment ได้เลยนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำ และพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ